ผมขอขอบคุณเพจผู้แปล สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจนะครับ ผู้แปลแปลไว้หลายเรื่องนะครับ มีแต่เรื่องน่าติดตาม ถ้าผมลงคลิปช้าก็สามารถเข้าไปติดตามในเพจได้นะครับ และผมขอฝากช่องของผมไปด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์ กดซับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ทำไมครับพี่ ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ ในระหว่างชีวิตที่ผ่านมาของฉัน เด็กที่พ่อฉันรับมาเลี้ยง ได้ฆ่าครอบครัวของฉันทั้งหมด หวูเต๋า ในตอนที่ฉันจากไป นายต้องดูแลตัวเองด้วย ผู้หญิงที่ฉันรักที่สุด เธอฆ่าตัวตายเพื่อที่จะช่วยฉัน นี่ เวลาที่มีเงินเยอะ จะรู้สึกดีแค่ไหนกันนะ แกมันก็แค่ไอเศษขยะ ในยุคแห่งศิลปะการต่อสู้ ผู้ที่ไม่สามารถปลุกพลังศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง หรือที่รู้จักกันคือคนธรรมดา ในชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการที่จะให้ตระกูลเสี่ยของฉันย่อยยับ ฉันไม่ต้องการให้ซิงเฉียวตาย และฉันไม่ต้องการที่จะเป็นแค่เศษขยะ หวูเต๋า ในตอนที่ฉันจากไป นายดูแลตัวเองด้วย เอ๊ะ ฉันคิดว่าฉันโดนโจมตีด้วยสายฟ้าฟาดของเสี่ยวหมิงนี่ นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ดูเหมือนโกโก้จะสบายดีด้วย ไปลงนรกซะ พี่ ทำไม พี่กำลังจะทำอะไร ฉันกำลังอยู่ในทะเลเพลิงอยู่ ทำไมตอนนี้ฉันถึงได้มาอยู่ในสวน เอ๊ะ ทำไมมันเรืองแสง หรือว่าแหวนของบรรพบุรุษช่วยชีวิตฉันไว้ เสี่ยวหมิง พ่อสงสารแกแล้วก็เก็บแกมาเลี้ยง แต่แกกลับไม่สำนึกบุญคุณ แล้วฆ่าครอบครัวฉัน เสี่ยววู้เต๋า อย่าตามมา เสี่ยววู้เต๋า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อแกขัดใจฉัน ชิงเฉวยยังมีชีวิต นี่คือตอนบ่ายในปีที่แล้ว หรือนี่ฉันได้กลับมาเกิดใหม่ พี่วูเต๋าสัญญากับฉัน เธอไม่ได้เรียกฉันว่าพี่มานานมาก และมันก็แค่การพูดอำลา ในยุคเก่าบูนี่ ใครที่ไม่ได้เรียนศิลปะการต่อสู้แบบฉัน หรือที่รู้ๆกันคือบุคคลธรรมดาทั่วไป ในช่วงบ่ายของปีที่แล้ว ฉันได้ไปขัดใจเจียงซางวู และเกือบโดนมันฆ่าตาย ตอนนั้นที่มันกำลังจะเตะฉัน ชิงเสียวได้มาปกป้องฉันไว้ เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส เจียงชางบูและพวกของมันได้พาตัวเธอไป ฉัน ซูชิงเฉียว ขอยอมตายดีกว่าให้พวกแกทำสิ่งที่พวกแกต้องการ เธอได้ฆ่าตัวตายในรถ ชิงเฉียว ฉันไม่ต้องการให้เธอตาย และฉันไม่ต้องการให้ครอบครัวทั้งหมดของฉันพังพินาศในปีนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นอีกครั้ง ถ้าแกตามรถไม่ทัน แกก็หุบปากไปซะ ฉันไม่ต้องการเห็นเธอตายในเวลานี้ ฉันไม่ยอมรับเด็ดขาด ระบบซิงค์เสร็จสมบูรณ์ เจ้าของเสี่ยววูเต๋า เลเวล มนุษย์ธรรมดา คุณสมบัติยังไม่ถูกปลุกพลัง skill แปดหมัดราชัน ทั้งหมดนี่มันคืออะไร ระบบถูกกีดกัน ศิลปะการต่อสู้ของคุณยังไม่สมบูรณ์ คุณต้องการปลุกพลังศิลปะการต่อสู้ไหม Yes โปรดเลือกวิธีการแลกเปลี่ยน บัตร ระบบกำลังประมวลผล ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่ไหน การแลกเปลี่ยนสำเร็จแล้ว ศิลปะการต่อสู้ได้เริ่มต้นการปลุกพลัง โอ้ มันเริ่มขึ้นแล้ว ความรู้สึกนี้ มันรู้สึกเจ็บ แต่ฉันต้องไม่หยุด การปลุกพลังศิลปะการต่อสู้สำเร็จ เลเวลปัจจุบัน ขอบเขตเหลืองขั้นต่ำ ยังอ่อนแอเกินไป เจียงซางวู อยู่ในขั้นขอบเขตเหลืองขั้นสูง ฉันสามารถอัพเลเวลได้อีกไหมเนี่ย ด้วยเงินคุณสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ แม้ว่าฉันจะบกพร่องในด้านต่างๆ แต่ฉันไม่เคยจะบกพร่องด้านเงินทอง ฉันจะซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการ คุณกำลังดำเนินการอัพเลเวล ยินดีด้วย level up สำเร็จ เลเวลปัจจุบัน ขอบเขตเหลืองขั้นกลาง ยินดีด้วย level up เสร็จสมบูรณ์ เลเวลปัจจุบัน ขอบเขตเหลืองขั้นสูง เร็วมาก ก่อนที่ฉันจะรู้สึกเสียอีก ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ความสมดุลไม่เพียงพอ การอัพเลเวลล้มเหลว โคตรแพง ในบัตรของฉันมีสิบล้านหยวน คุณหนูซู เธอก็เป็นคนที่มีศิลปะการต่อสู้ ทำไมคุณต้องปกป้องไอเศษขยะนั่นด้วยล่ะ เขาไม่ใช่เศษขยะ ฮ่าฮ่าฮ่าในยุคของศิลปะการต่อสู้ คนปกติที่ไม่มีความสามารถก็คือขยะ มันไม่มีความสามารถที่จะปกป้องคุณหรอก งั้นฉันก็จะปกป้องเขา นี่คนสวย ทำไมต้องพยายามขนาดนั้นล่ะ แค่ให้ฉันได้ปกป้องเธอ อ่า ฉันซูชิงเฉียว ขอยอมตายดีกว่าที่จะยอมให้แกทำตามใจ นี่แกมีพลังตั้งแต่ตอนไหนวะ หรือว่าแกซ่อนพลังไว้แต่แรก ถ้าแกปล่อยชิงเฉียวไป ฉันจะไว้ชีวิตแก ฮ่าฮ่าฮ่าขยะพูดได้ แม้ว่าแกจะเป็นนักสู้ แล้วยังไงล่ะ แกไม่มีแม้แต่ความสามารถอะไรเลย แต่แกยังอยู่แค่ชั้นสีเหลืองอีก นายของเราอยู่ขั้นบรรพบุรุษ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองดากอน พวกแกเลิกคุยโม้ได้แล้ว ไปจับตัวมันมา ครับ หมัดกระแทกปัตตภีกรงเล็บผ่าอวกาศ ค่ะ แข็งแกร่งมาก อ่า รุนแรงมาก อืม ดูเหมือนการอัปเกรดที่ฉันจ่ายไป จะอยู่ในขั้นสูงแฮะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือความเร็ว เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ในระดับที่เท่าๆกันแล้วก็ ฉันแข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน เมื่อไหร่กันที่บูเต๋ามีพลังมากขนาดนี้ ความผิดพลาดทั้งหมดที่ฉันทำไว้ในชีวิตที่ผ่านมา มันจะไม่เกิดขึ้นอีกในชีวิตนี้ ท่าทางแกดูใช้ได้เลยนี่ แต่โชคไม่ดีที่แกเปิดเผยพลังที่แท้จริงของแกเร็วเกินไปหน่อย หมัดพญาเสือโคร่ง นี่มันพลังที่แท้จริงของคนที่อยู่ขอบเขตเหลืองขั้นสูงสุดงั้นเหรอ ขยะยังไงก็เป็นขยะอยู่วันยังค่ำ อย่าบังอาจมาเตะหมาฉัน เป็นห่วงตัวเองก่อนไหมไอ้ขยะ หูเต๋าวิ่ง ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมทิ้งเธอไปอีกแน่ จะทำยังไงถึงจะชนะไอ้บ้านั่นได้ up level หรือเรียนรู้ skill ใหม่ บอกมาว่าต้องทำยังไง อิงตามความสมดุลณปัจจุบันของคุณ คุณควรแกล้งตายหรือวิ่งหนี ฉันมีเงิน ไอ้เศษขยะ ฉันจะไม่ให้โอกาสแกเป็นครั้งที่สอง ไปลงนรกซะ ระบำผีเสื้อ เธอไม่สามารถป้องกันการโจมตีของฉันได้หรอก ถึงตาของฉัน พี่บูเต๋า นี่พี่ถอดเสื้อผ้าทำไมเนี่ย ฉันไม่สนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่อไปแล้ว สิ่งสุดท้ายของฉัน เอาไปซะ ขอแสดงความยินดี คุณได้เรียนรู้ตาประทับแปดหมัด คราวนี้ไม่ง่ายแน่ที่แกจะสู้กับฉัน ถ้าแกไม่สามารถชนะฉันได้ แล้วแกคิดอะไรของแกถึงได้ถอดเสื้อผ้าวะนั่น คิดที่จะฆ่าแกไง ไม่มีใครที่อยู่ในขอบเขตเหลืองขั้นสูงสุดสามารถเอาชนะฉันได้ แต่ตอนนี้แกอยู่แค่ขอบเขตเหลืองขั้นสูง ฉันสามารถชนะคนที่มีเลเวลแบบแกสิบคนได้สบายๆ สวัสดีครับทุกคน ฉันคือโกโก้ วันนี้ฉันมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องศิลปะการต่อสู้ในเรื่อง Born to be rich ขั้นแรกมีธาตุทั้งหมดเจ็ดธาตุ มีธาตุสายฟ้า ไฟ ลม ทอง ไม้ น้ำ และดิน แต่ละธาตุก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ใน Born to be rich จะมีทั้งหมดสี่ขอบเขตในศิลปะการต่อสู้ทุกแขนง สามารถบรรลุได้เมื่อมีความแข็งแกร่งที่เพียงพอ จะมีขอบเขต เหลือง บรรพบุรุษ ปฐมพี และท้องนภา และยังมีอีกสี่ขั้นในแต่ละขอบเขต มีขั้นต่ำ ขั้นกลาง สูง และสูงสุด หลังจากที่คนใดเลื่อนขั้นไปอยู่ในขอบเขตบรรพบุรุษ เขาก็จะได้รับธาตุประจำตัวของเขา ฉันหวังว่าทั้งหมดนี่คงจะเพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้ และพบกันใหม่คราวหน้า นี่มันใช้ท่าอะไรกัน พลังรุนแรงมาก ว้าว สุดยอด ระดับเหลืองขั้นสูงสุดเหรอ อย่าทำให้ฉันขำไปหน่อยเลยนะ แกอยากตายมากใช่ไหม Counter Attack มันแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง มันอยู่แค่ระดับเหลืองขั้นสูงเอง ฉันเป็นนักสู้ระดับเหลืองขั้นสูงสุด เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเหลืองในเมืองดากอน ช่างบังเอิญไม่มีใครที่อยู่ใต้ขั้นบรรพบุรุษสามารถต่อสู้กับฉันได้อีกต่อไปแล้ว ไอ้เวร แปดหมัดตาประทับ เสี่ยวหมิง แกบอกว่าแกจ้างฉันให้มากำจัดไอ้เศษขยะ แล้วนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย เขา เขาชนะแล้ว นายท่านทรัพย์สินของศัตรูที่ท่านชนะมาได้ สามารถนำมาใช้เติมเงินลงในระบบได้ มหัศจรรย์ เติมเข้าไปให้มากกว่านี้ รถได้ขายเสร็จเรียบร้อย คุณได้รับเงินหนึ่งล้านสองแสนทอง คุณต้องการอีก แปดหมื่น ทองเพื่อที่จะอัพเลเวล รถ รถฉัน แล้วทำไม ยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉันอยู่แล้ว แกไม่สามารถเอาไปได้ นอกจากจะฆ่าฉันก่อน ฉันเห็นด้วย แกกล้าฆ่าฉันงั้นเหรอ ในชีวิตนี้ฉันจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ฉันต้องมาเสียใจในภายหลัง ฉันเป็นหลานของเจียงสื่อตี ตระกูลเจียง เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่ยิ่งใหญ่ในเมืองดากอน ตระกูลที่ยิ่งใหญ่เหรอ ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำลายมันทั้งหมดเอง ภายในหนึ่งปี ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าเมืองดากอนเป็นเมืองที่ปลอดอาชญากรรม ในชีวิตที่แล้วของฉัน หนึ่งปีหลังจากนี้ สามตระกูลใหญ่ในเมืองดากอนต้องการที่จะขโมยยาของพระเจ้า พวกเขาจ้างเสี่ยวหมิงมาฆ่าทุกคนในตระกูลเสี่ยว หา ซิงเฉียว กลับบ้านกันเถอะ โอเค นายท่าน เรายังหาเขาไม่พบ ค้นหาต่อไป ถ้าแกยังหาลูกของฉันไม่เจอแล้วก็ ฉันจะหักเงินเดือนแก พ่อ ผมกลับมาแล้ว พ่อครับ ผมดีใจมากที่พ่อสบายดี วูเต๋า ในที่สุด ลูกก็กลับมา ลูกยังเป็นห่วงอาการป่วยของพ่ออีก ในชีวิตที่แล้วของฉัน พ่อของฉันได้ใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องฉัน วูเต๋า วิ่ง เร็ว มันก็นานมากแล้วที่ลูกได้พูดกับพ่อแบบนี้ พ่อดีใจมาก พ่อ ผมสัญญาว่าผมจะปกป้องตระกูลเสี่ยวของเรา วูเต๋า ลูกได้โตขึ้นแล้ว เออ เสื้อผ้าลูกมีไหมเนี่ย เออผมถูกปล้นน่ะ หาใครกันที่กล้ามาปล้นลูกชายของฉัน ใครกันใครมันทำ เดี๋ยวพ่อจะบอกให้พี่ของลูกไปสั่งสอนมันให้เขาอยู่ในระดับบรรพบุรุษขั้นต่ำเชียวนะ อูเต๋ากลับมาแล้วเหรอ ผมตามหาเขาตั้งนาน ฉันยังไปไม่ถึงขั้นบรรพบุรุษเลยดังนั้นฉันไม่ควรเปิดเผยพลังที่แท้จริงของฉัน ตอนนี้เขาอยู่ในระดับบรรพบุรุษขั้นสูงเขาซ่อนพลังที่แท้จริงจากตระกูลเสี่ยว โอ้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรฉันควรแกล้งทำเหมือนที่ฉันเป็นครั้งล่าสุด นี่ไอ้แกเอาเงินมาให้ฉันมากกว่านี้สิ วูเต๋าอย่ามาเล่นตลกกับพ่อนะ ไอ้แกดูนี่สิว่าผมมีอะไร กุญแจทองคำของตระกูลเสี่ยว กุญแจนั่นไม่ควรจะนำมาเล่นแบบนี้นะ เอามันคืนมา ให้ผมแปดล้านหรือว่าจะให้ผมโยนกุญแจนี้ลงในแม่น้ำเจ้าโง่แกกล้าดียังไง พ่อไม่ต้องการเหรอ ก็ได้ก็ได้ฉันจะจ่ายเงินให้แกแต่สัญญากับฉันว่าแกจะคืนกุญแจให้ฉัน อืม เอาเงินให้ผมก่อนแล้วผมจะคืนกุญแจให้ ฉันเพิ่งให้แกไปห้าล้านเมื่อสองวันก่อนทำไมตอนนี้แกต้องการเงินอีก ผมจ่ายหมดแล้วพ่อถามทำไม เฮ้อไอเด็กเหลือขอ พ่อผมต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะปกป้องตระกูลเสี่ยว ผมขอโทษพ่อจะเข้าใจผมเองในอนาคต หูเต๋ารอฉันด้วย พวกเธอไปอยู่ที่ไหนมาแล้วทำไมหูเต๋าไม่เหลือเสื้อผ้าเลยสักชิ้นเดียว ไม่ใช่ธุระอะไรของคุณ ดูเหมือนว่าเจียงซางหวูจะแพ้เขามันเป็นไปได้ยังไงกัน เซียวหมิงปล่อยเข้าไป พ่อพ่อไม่ควรตามใจหวูเต๋าแบบนั้นนะ เฮ้อแม่ของเขาตายตอนเขายังเด็ก ถ้าเขาดีได้สักครึ่งหนึ่งของลูกก็คงดี แต่ไม่เป็นไรตระกูลเสี่ยวของเรายังมีลูกที่จะปกป้องพวกเราอยู่ พ่อผมจริงจังนะหยุดตามใจเขาได้แล้ว ไม่ต้องสนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรอกนะ บอกฉันมาเมื่อไหร่กันที่ศิลปะการต่อสู้ของพี่ตื่นขึ้น พี่มีฝีมือขนาดนั้นในระยะเวลาแค่นิดเดียวได้ยังไง ขอร้องล่ะอย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเลย อย่าใส่ใจงั้นเหรอ บอกฉันมาทุกอย่างเลย ก็ได้ก็ได้ที่รักฉันมีแหวนทองเก่านี่และฉันก็เติมเงินเข้าไปและฉันก็ได้อัพเลเวล เติมเงินบ้าอะไรนี่พี่คิดว่าจะสามารถหลอกฉันได้เหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยภรรยาของฉันกำลังจะฆ่าฉัน นี่พี่พี่จะตะโกนเพื่ออะไร ตะโกนเพื่อที่จะทำให้ออกห่างจากแม่มดไง นี่นี่พี่พูดว่าไงนะ นี่นายมาจริงๆงั้นเหรอ ระวังตัวด้วยครับ อาจจะมีบางคนสะกดรอยตามพวกเรา พ่อ หลู่จาน หลู่จัว โอ้ นายรู้ว่าฉันเป็นพ่อของนายด้วยเหรอ ผมจะไม่มีวันลืมว่านามสกุลของผม คือนามสกุลหลู